เวียร์ศุกลวัฒน์กับซุปเปอร์กาแฟ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมมาพบกันอีกแล้วค่ะกับช่องต้นข้าวแชร์ข่าว วันนี้เราจะพามาพบกับเฮียเวียร์ศุกลวัฒน์กับงานซุปเปอร์กาแฟ เรียกได้ว่ายังครองใจ FC ตลอดกาลเลยล่ะค่ะสำหรับเฮียเวียร์ศุกลวัฒน์ ซึ่งเฮียของเรามาวงสวิงอย่างสวยงาม ซึ่งเฮียของเรามากับซุปเปอร์กาแฟ กาแฟที่ดีที่สุดค่ะ วงสวิงเฮียจะสวยงามขนาดไหนเรามาชมกันเลยค่ะ
ว่า พี่เวีย ชอบ ซุปเปอร์กาแฟ ที่สุดเลย พี่เวียพูดว่า อ้ายมัก ซุปเปอร์กาแฟหลายหลาย